ประวัติหลวงพ่อเงินพุทธโชติ วัดบางคลาน หรือวัดหิรัญญาราม หรือวัดวังตะโก จังหวัดพิจิตร โอวาทของท่าน ของคงกระพันชาตรีเป็นของที่เจ็บตัว หลวงพ่อเงินพุทธโชติ เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2353 บรรพชาเป็นสามเณรในปีพุทธศักราช 2365 เมื่ออายุ 12 ปี จากนั้นได้สึกออกไป และกลับมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุในปีพุทธศักราช 2373 ท่านมีชื่อเสียงด้านวิปัสสนากรรมฐาน เชี่ยวชาญการรักษาโรคด้วยวิชาแพทย์แผนโบราณด้วยยาสมุนไพร หรือบางครั้งก็ใช้น้ำมนต์ซึ่งให้ผลในด้านกำลังใจ วัตถุมงคลของท่านมีชื่อเสียงมากทางด้านแคล้วคลาด คงกระพันและเมตตามหานิยม ท่านสนิทสนมกับหลวงปู่สุ เพราะเคยร่วมศึกษาวิชาต่างๆมาร่วมกัน หลวงพ่อเงินมรณภาพด้วยโรคชราในปีพุทธศักราช 2462 เมื่ออายุได้ 109 ปี ณ วัดวังตะโก จังหวัดพิจิตร เรื่องเล่าของท่าน เรื่อง ต้นกำเนิดวัตถุมงคลของหลวงพ่อเงิน ตอนที่หลวงพ่อเงินยังมีชีวิตอยู่ ท่านไม่ค่อยจะจัดสร้างพระเครื่องมากนัก เพราะท่านไม่คิดที่จะสร้างให้มากมาย ครั้งแรกที่วัตถุมงคลที่เป็นพระรูปหล่อของท่านเกิดขึ้น ท่านชอบเด็กมอญอายุประมาณ 7-8 ขวบคนหนึ่งมาก เพราะบ้านอยู่ใกล้วัด เรียกใช้ได้ง่าย วันหนึ่งท่านได้ปั้นดินเป็นรูปพระขนาดเล็กรูปหน้าจั่วให้เด็กมอญไป แล้วพูดว่า เอาไปลองให้พ่อตีที เมื่อไปถึงบ้านเด็กก็บอกให้พ่อตีทันที แต่พ่อเด็กตีอย่างไรก็ไม่ถูก ต่อมาบ้านใดมีสุนัขดุ ท่านก็ใช้เด็กคนนี้ไปทุกที ปรากฏว่าถูกสุนัขรุมกัดอย่างไรก็ไม่ระคายผิวของเด็กนั้นเลย ชาวบ้านที่รู้ข่าวต่างก็พากันมาขอให้ท่านทำพระให้บ้าง นี่จึงเป็นที่มาของการจัดสร้างพระเครื่องของท่านในโอกาสต่างๆ จนมีชื่อเสียงโด่งดัง คำสอนของท่าน ของคงกระพันชาตรี แม้จะยิงไม่เข้า ฟันไม่เข้า ตีไม่แตก แต่ก็เป็นของที่เจ็บตัว